ทุกท่านเนาะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะวันนี้ก็มาเจอกับปุ้ยแล้วก็พี่หนึ่งนะคะ มีฉายาใหม่หรือเปล่าคะ
ไม่มีครับฉายาเดิมนะครับแต่ว่าอยากใส่ผมสีนะครับ
ไม่มี <laughs> ฉายาเดิมเนาะ
ถ้าเป็นไม่ได้ก็อยากจะแต่งตัวให้มันแปลกแหวกแนวไปเลยนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้นะครับให้ดูก่อนนะครับ กระจังหน้านะครับของตัว S Touring นะครับ ทุกอย่างนะครับ ดู ค่อนข้างจะเหมือนกันหมดนะครับ แต่เราดูกระจังหน้านะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นรูตะข่ายลงมา ไฟเหมือนกัน แต่ตัวนี้จะมีชุดแต่งมีสเกิร์ตนะครับ เพราะว่ามันเป็นตัวพิเศษนะครับ ตัว S Touring แล้วก็มีไฟตัดหมอกนะครับ เห็นไหมครับ มีไฟตัดหมอก นะ แล้วก็จะมีสเกิร์ตนะครับ ดูสวยงามนะครับ ดูหน้ามันดูดุดันกว่านะครับผม แล้วก็ตัวนี้นะ จะให้เปรียบเทียบกันเลยนะครับ ว่าเดี๋ยวหลายคนสงสัยว่าทำไมราคามันถึงต่างกันนะครับ ตัวนี้นะครับ ไฟตัดหมอกจะไม่มี สเกิร์ตชุดแต่งจะไม่มี
จะไม่มีใช่ค่ะ
เป็นตัวธรรมดาเลยนะครับ เห็นไหมครับ ราคานะครับ ขอบอกเลยแล้วกัน เดี๋ยวจะแยกย่อยกันอีกทีว่าทำไมมันถึงได้แตกต่างได้แพงกว่ากันนะครับ
ล้อแม็กก็จะเป็น
ล้อแม็ก
standard เดิมๆโชว์รูมเลย
15 นะครับ ล้อแม็ก 15
ก็ แม็กก็ยังสมบูรณ์ดูดีอยู่เนาะพร้อมใช้งาน
กระจกมองข้างเป็นสีเดียวตัวรถนะครับ
ใช่แล้วค่ะมือจับก็เป็นสีเดียวกันกับตัวรถ
แล้วก็ลูกกุญแจนะครับ จะอยู่ใต้นี้อีกทีหนึ่งนะ
ใช่ค่ะเนาะออปชั่น
คือดำนะครับดำทั้งคันไม่ว่าขอบยางไม่ว่าขอบป่ระตู
ใช อ
นะครับดำไปหมดเลย
อปชั่นของตัวรถภายนอกของคันนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรมากก็จะเน้นเดิมๆ
ใช่ครับ
เน้นเดิมๆมาดูด้านหลังเนาะ
ว้าว นี่นะครับโลโก้ข้างหลังเหมือนกันนะครับ ใบปัดน้ำฝนนะครับตัวข้างหลังก็เหมือนกันนะครับ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าตัวนี้เป็น5ประตู
ค่ะ
นะครับ แล้วก็ผมอยากจะบอกดูนะครับ ดูตรงนี้ก่อนนะครับ ตัวนี้เป็นตัว E นะครับ ไฟเป็นลักษณะนี้นะครับสิ่งที่แตกต่างไปนะครับ
ออปชั่นเขา
นี่นะครับ
ค่ะ
นี่นะครับ เป็นตัว E 1.5E นะครับ
จ้า
แล้วผมให้ดูไฟก่อน
ค่ะ
และตัวนี้นะครับ เปรียบเทียบข้างหลังเลยนะครับ เพราะว่ามันเหมือนกันนะครับ เราต้องอธิบายพร้อมที่เราสองคัน
อ่าฮะ
เพราะว่าความแตกต่างมันเป็นยังไงครับคุณปุ้ย ตัวนี้
จ้ะ
เป็นชุดแต่ง
ตัวนี้มันมีชุดแต่งไงคะพี่หนึ่งชุดนี้
นะ ดูได้เลยนะครับมีชุดแต่ง
ตัวนี้มันมีชุดแต่ง
นะเม็ดทับทิมก็จะเป็นวงกลมนะครับ
ใช่ค่ะ
ไฟเหมือนกันนะครับ
อ่าฮะ
แต่สิ่งที่เพิ่มมานะครับ ตัวนี้จะเป็นโครเมียม
ใช่ค่ะ
นะครับแล้วก็มีกล้อง
แล้วก็มีกล้องอ่าฮะ
ให้ดูกันนะครับ
มีกล้องโลโก้ครบ
นะ
อเวนซ่านี่เลย
แล้วก็ตัวนี้นะครับจะบอกว่า 1.5S Touring นะครับ Touring อยู่ข้างล่าง
ใช่ค่ะ S Sport Touring
นะครับ
มีนี่เลย โลโก้ทุกอย่างครบ สัญลักษณ์โตโยต้าครบ
นะ
มีไฟเบรก สปอยเลอร์นี่อันนี้เงาแวบเลย
มีปีกมีสปอยเลอร์ เรียกว่าถ้ามีชุดแต่งตัวบนต้องมี
อ่าฮะ
นะครับแล้วก็ ไฟเบรกนะครับก็จะเป็น3จุด
ค่ะ
นะครับเห็นได้อย่างชัดเจนตั้งแต่ไกลนะครับนี่คือความแตกต่างนะครับคุณปุ้ยครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่สามารถจัดไฟแนนซ์ได้เต็มทั้งคู่ไหมครับ
ใช่ จัดไฟแนนซ์ได้เต็มทั้งคู่เนาะ
นะ
อันนี้เราให้ดูความแตกต่างของตัวรถ
ครับ
ด้านหลังกันแล้ว เดี๋ยวเราจะพามาดูด้านในของคันสีดำกันก่อนค่ะ ของเขาตัวนี้ก็จะเป็นเบาะผ้านะคะ ก็เริ่มมาจากคอนโซลแผงประตูข้างในเป็นเบาะผ้านี่ นั่งก็สบาย คือมันจะสูงมองเห็นทัศนวิสัยในการขับขี่ มองวิวข้างนอกนั่งแล้วไม่เมารถ เบาะด้านหลังก็สามารถพับได้นะคะ พับลงมาได้ ให้ลูกนั่งข้างหลังเล่นกัน ส่วนตัวรถภายในก็จะมีพรมกระดุมรอบคัน ทำความสะอาดดูแลรักษาได้ง่ายมาก
ตัวนี้นะครับก็จะเป็นแอร์แบ็กนะครับมีแอร์แบ็กสองฝั่งนะครับคอนโซลตัวนี้ก็จะเป็นสีดำนะครับ เป็นสีดำนะครับไม่มีรอยแตกนะครับมีวิทยุมาให้นะครับ แอร์ก็ยังเป็นแอร์ตัวธรรมดานะครับครับ
ลูกค้าผ่อนสูงสุดได้ 72 เดือนก็คือ 6 ปีนั่นเองนะคะ
แล้วถ้าเกิดว่าอยากจะขอแบบพิเศษกันจริงๆเลยเอาแบบพิเศษเลยนะครับ
ดอก ค่ะ
สัก7 ปี 84 งวดได้ไหมครับ
ได้เช่นเดียวกันค่ะ
นะครับถ้าลูกค้าขอเราจัดให้นะครับผ่อนยืดยาวๆกันไปเลยนะครับ 84 งวดแล้วก็อยู่
ค่ะ จ้ะ
ประมาณเดือนละสักประมาณ 5,000 บาทนะครับ
ถ้าผ่อน 7 ปี 84 เดือนก็คือผ่อนตกอยู่ที่ 5,000 กว่าบาท คือผ่อนสบาย
ใช่ครับ นี่นะครับกุญแจนะครับสวย
เป็นกุญแจรีโมท เดี๋ยวเรามาต่อกันที่คันนี้เนาะ เป็น Toyota Avanza 1.5 ตัว S Sport Touring นะคะ เป็นตัวพิเศษเลยแหละ มีชุดแต่งรอบคันนี่เลย
เอาง่ายๆนะครับ ทุกอย่างนะครับเหมือนกันหมดแตกต่างแค่นะครับตัวนี้นะครับเป็นชุดแต่งนะครับเป็นสเกิร์ตนะครับกระจังหน้านะครับที่ไม่เหมือนกันเห็นไหมครับ
ค่ะ ค่ะ ผ่อนอยู่ที่ตกประมาณ 6,000 กว่าบาท ก็ผ่อนสูงสุดเหมือนกัน เหมือนคันดำเลย ผ่อน 6,000 กว่าบาทถึง 7,000 ต้นๆ อยู่ราวๆนี้เนาะ
ครับผม
ก็ลูกค้าเครดิตดี ประวัติดีก็จัดไฟแนนซ์ได้เต็ม ดอกเบี้ยก็ถูกสุดเริ่มต้นที่ 1.99
1.99 นะครับ
ใช่คอนโซลประตูแผงประตูของเขาก็จะเป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะพี่หนึ่งเป็นสีบรอนซ์เงินอ่ะ
ใช่ครับ
เป็นโครเมียมใช่ไหมแต่คล้ายๆเป็นลายไม้เนาะ
ใช่ นะครับตัวนี้นะครับสิ่งที่ให้มานะครับ1นะครับเหมือนกันเกือบทุกอย่างแต่สิ่งที่แตกต่างเพราะว่าพวงมาลัยตัวนี้นะครับมี เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับมีปุ่มกดได้นะครับเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับเลือกเวลาเราจะใช้เกี่ยวกับพวกเปิดวิทยุเปิดซีดีแล้วก็หน้าจอนะครับก็จะได้เป็นหน้าจอของ
ค่ะ
Toyota นะครับขนาดนะครับ เห็นไหมครับเป็นหน้าจอสัมผัสนะครับ
เป็นหน้าจอสัมผัส ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ2คันนี้อย่าลืมนะคะโทรมาที่เบอร์ 0832222203 นะคะ 0832222203 เนาะไปเดี๋ยวทีนี้เราฝาก2คันเอสเป็นตัว Touring นะคะเป็นตัวพิเศษเลย
ทัวริงนะครับเป็นชุดแต่ง
ปี 2014 เช่นเดียวกัน 369,000 บาท
ออกใหม่เท่าไหร่รู้ไหมครับ ออกใหม่เท่าไหร่
ออกใหม่อยู่ที่ประมาณ 700,000 กว่าบาทเนาะ
7วันนี้นะครับผมกับปุ้ย Kitsadagoodcar นะครับต้องจากกันไปก่อนนะครับวันนี้สวัสดีครับ
ปิดไลน์นะครับ 3 2